พี่พี่พี่ ท่านสารวัตรอยู่ไหม
อะไรนะครับ
ท่านสารวัตรอยู่ไหม
นี่นี่ผมผมครับ
ใช่ไหมสารวัตรนพธิพลเนาะ
ครับผมครับ ใช่ครับ
ทำไมมีกำลังพลห้านายท่าน
อ๋อ
ขอสอบถามหน่อย
อ๋อไม่ไม่เป็นไรครับด้วยกำลังมันน้อยก็เป็นจุดสกัด
ใช่ไหม โอ้ยมันมันมันไม่ใช่สิองค์ประกอบของด่านมันต้องมี ตั้งแต่กี่นายอ่ะ
อ่าก็ก็ไม่เป็นไรครับก็ไม่เป็นไรพี่พี่สงสัยประเด็นไหนพี่ก็ถามโรงพักได้เลย
อ่า สงสัย อ่าโอเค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 อ่า
โอเคเคลียร์เคลียร์นะครับนะ ครับครับครับ
แล้วท่านท่านเอ่อ
ว่า
ท่านมีกล้องอยู่ไหมมีเนาะหนึ่ง
มีมีครับมีมีทุกอย่าง
ท่านนั้นก็มีกล้องเนาะแล้วทำไมไม่มีกล้องวงจรปิดอ่ะ
อะไร
กล้องวงจรปิดอ่ะ
อ๋อไม่มีอันนี้มีแต่ตรงนั้นครับตรงนั้น
ไม่ใช่สิกล้องวงจรปิดก่อนเข้าด่าน
นี่นี่นี่ตรงนั้นอ่ะมีมีตรงนั้นอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยรถล้างอยู่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ไปดูได้
อ่าโอเคโอเค
เนี่ยเนี่ยตรงนี้นะพี่ไปดูฝั่งนั้นอ่ะ
อ่าโอเคโอเค
บ้านพี่อยู่ไหนอ่ะ
ผมอยู่ประโดกครับผม
ฮะ
อยู่ประโดกประโดก
มาดู
ประโดกประโดก
มาดู อยู่ในเขตจอหอไหม
ใช่ อ๋อกล้องนั่นเหรอเล็กๆกันเหรอ
ใช่ใช่ครับ
มันเป็นกล้องอะไรอ่ะท่าน
ก็
วงจรปิดเปล่า
มันมันเขาเรียกกล้องอะไรอ่ะ
ใช่ไหมมองไม่เห็นเลยดิ
ไปไปดูไปดูใกล้ๆ
เออ <laughs> ขออนุญาตท่าน
ไปดูได้เลย เขาขอแจ้งกินอะไร
ขออนุญาตครับผม
เดี๋ยวให้เขาดูกล้องหน่อย อ๋อเชิญครับพี่ เห็นไหมพี่เห็นไหม เดี๋ยวผมผมถ่ายไปนะครับ
กล้องวงจรปิดเหรอ ใช่ไหมนี่ <laughs> แต่ละที่แต่ละด่านแปลกๆใช่ไหม
แบตหมดยังอ่ะ ใช้ได้อยู่ได้อยู่
เออ เอาเบ็ด
ธรรมดาครับ
อ่ะ เจ้าที่ห้านายนี้นะท่านมันก็เลยนั่งหน่อย
ไม่ไม่มันมันมีอยู่ครับมันมีซุ่มอยู่พี่แสดงให้เห็นไม่ได้ครับ
ผม ใช่ไหม
มันมีอยู่
ผมก็
มันมันไม่ใช่ห้านายอย่างที่พี่เห็นไง
ใช่ไหม
ครับมันมีซุ่มอยู่ข้างข้างหน้า
อ๋อ
แต่มันจะให้ผมบอกทุกอย่างมันก็ ได้
อ่าโอเคโอเค
สวัสดีครับพี่เดินทางไปไหนเอ่ย
มานี่ครับมาจากบ้านพี่ ตรงไอ้อะไรวะหนองบัวนี่ครับ
หนองบัวจะไปไหนนี่พี่
ไปนี่ครับหลังจากนี้ผมจะกลับไปห้องครับ
อันนี้กล้องวงจรปิด
อ๋อคนนครพนมเหรอ
เอ๊มาทำงานที่นี่ครับพี่
อ๋ออยู่ทะเบียนนครพนม
ใช่ครับ
งานที่ไหนครับ
มาทำงานที่โคราชนี่แหละ
ครับ
ใช่ครับ
งานอะไร
มาหลายปี
ไม่ไม่งานอะไร
มาเก็บตังค์
เออเดี๋ยวชิดชิดซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ชิดซ้ายหน่อย
ขออนุญาตครับท่านสารวัตร อันนี้เป็นจุดอะไรอ่ะ
จุดสกัดครับ จุดสกัด
จุด จุดสกัดเดี๋ยวผมขอเชิญสอบถามได้ไหมล่ะ
ครับผม ก็ไม่ไม่เป็นไรครับพี่
แป๊บนึง เพราะจุดสกัดมันอ่าจุดสกัดครับผมมันจะมีด่านตรวจจุดตรวจจุดสกัดจุดสกัดนี่มีเหตุเข้ามาตั้งนะ
อ่ามันมันได้รับอนุญาตจากหัวหน้าสถานีครับ
อ่าท่าน ไม่ใช่ดิจุดสกัดนี่ไม่ต้องรับอนุญาต
ไม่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 พี่พี่พี่ข้องใจตรงไหนพี่ก็ถามหัวหน้าสถานีได้เลยครับ
ใช่ไหมแล้วเขาอยู่ไหนอ่ะ ท่านสารวัตรอยู่ไหนอ่ะ
ก็ อันไหนนะ
ท่านสารวัตรอยู่ไหน
พี่ทำทำหนังสือถึงสภได้เลยพี่อยากรู้อะไร
มัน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 ทุก
ไม่พี่อันนี้มันจุดสกัดครับพี่พี่ไปดูมาดีๆ
มันจุดสกัดเอ้ย
มันเป็นจุดสกัดพี่มันไม่ใช่ด่าน จุดสกัดเด็กแว้นอ่ะ
จุดสกัดจุดสกัดมันต้องมีเหตุเกิดขึ้นแล้วค่อยมาตั้งตั้งเกิดจากจุดสกัด
อ่าอ่าครับครับ
อ่ามีเหตุเกิดขึ้นมีการจิ้งปล้น
ของผมไม่เล่นดนตรีมาครับนนสูงครับ
วิ่งปนวิ่งราววิ่งทรัพย์วิ่งราวกันมาเกิดเหตุฆ่าฟันกันมาแล้วเกิดเหตุมา
ครับ ตัวหนึ่งแต่เอาไว้งานตัวหนึ่งต้องไปแห่ตอนเช้า
แล้วเราก็มาตั้ง ตั้งเพื่อดักจับผู้ร้ายพอดักจับเสร็จปุ๊บวัตถุประสงค์เรียบร้อยปุ๊บเราก็ต้องมีการเลือกด่านไม่ใช่มา
ก็ เพิ่งเล่นเวทีเสร็จครับ
มาอ้างจุดสกัดแล้วมาตั้ง
ก็จะมีรถแห่ตอนเช้าต่อ
ตรวจนู่นตรวจนี่ไม่ใช่
เล่นงาน อะไรนะ
ตั้งเป็น
ไม่ไม่ผมมาจากนนท์
ตั้งเป็นจุดตรวจผมไม่ว่านี่ด่านสกัดจุดสกัดไม่ใช่วัตถุประสงค์ของมันไม่ใช่
ใช่งานเดียวกัน
จุดสกัดแล้วมามาตรวจคนอย่างเงี้ยไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่อ่ะ เนี่ยเห็นไหม จุดสกัดต้องรับอนุญาตจากผู้กำกับ ด่าน จุดตรวจต้องผู้การเป็นคนอนุมัติ เนี่ยบอกว่าเป็นจุดสกัดครับผมแต่มาเรียกตรวจรถ เรียกตรวจรถทุกคันที่ผ่านมาสังเกตเห็นได้ว่ารถทุกคันเกือบทุกคันเลยที่ที่เรียกเรียกตรวจนะ จุดสกัดอ่ะ ไม่ใช่
คือออกรถใหม่ก็ เขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นถ้าเป็นคนก็ก็ร่วมฝันถ้าเป็นรถก็ แอนรถครับ ผมเห็นรถ
เนี่ยเห็นไหม จุดสกัดอะไรเรียกตรวจทุกคันไม่ใช่ผมไม่ใช่ไม่ไม่ใช่หรอก การตั้งจุด การตั้งจุดจุดตรวจเนี่ยต้องได้รับอนุมัติจากผู้การ ผู้การจังหวัดนะครับผมจุดสกัดเนี่ยคือผู้กำกับเป็นคนแจ้งอนุมัติมา ว่าให้ทำการตั้งจุดสกัดเพื่อดักจำผู้ร้ายอันนี้บอกว่าจุดสกัดมามาตรวจรถทุกคันไม่ใช่ ไม่ใช่ เนี่ยไหมมาขออนุญาตนะครับผมเนี่ยมา มาตรวจ กวดขันวินัยจราจรเนี่ยไม่ใช่ไหมตรวจสกัดไม่ใช่ เนี่ยมาตรวจมั่วหมดเลยเนี่ย อ่าท่านทำถูกทำไปครับผม ทำถูกทำไปตามขั้นตอนตามขั้นตอนและระเบียบและกฎหมายนะครับผม ถ้าตรงไหนไม่ถูกต้องเดี๋ยวขอแนะนำขอชี้แจง แล้วก็
ไปพี่ทำงานอะไรอ่ะ
อ่า ช่วยแชร์นะครับผมแชร์ไปครับผมแชร์ไป กับจุดสกัดสภ.จหครับ ทำถูกทำไป
เมื่อเด็กกำลังออก
ช่วยแชร์ถึงผบตรครับผม แชร์ถึงรองเต่าด้วยครับผม จุดสกัดทั่วประเทศแน่ๆ อ้างมันจุดสกัดแต่ตรวจทุกอย่างไม่ใช่ที่ไหนอ่ะ